ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International
เสาร์ที่แล้วนะคะในช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ เรารู้แล้วว่าเราสามารถลดความอ้วนของเราได้ด้วยการฝังเข็ม เสาร์นี้มียิ่งกว่านั้นอีก โอ้โห สามารถลดความอ้วนได้ผลดีด้วยการ ลดขนาดนี่ลดขนาด กระเพาะอาหารของท่านจากใหญ่ๆ เพราะมันต้องทานเยอะ จะทำให้กระเพาะของท่านเล็กลงทำได้อย่างไรวันนี้เราอยู่กับศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดผ่านกล้องและโรคอ้วน นายแพทย์วริษฐ์ อุทารวุฒิพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอทำไงหรอ ลดขนาดกระเพาะทำไงคะ
เราจะผ่าตัดผ่านกล้องเพื่อตัดกระเพาะออกไปส่วนหนึ่งครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คุณหมอ
ประมาณสัก 80% ครับ
คุณหมอคะจากประสบการณ์ที่คนไข้มาพบคุณหมอ ต้องเป็นคนไข้แบบไหนอย่างไร
โดยปกติผู้ป่วยที่มารับการผ่าตัดชนิดนี้ จะเป็นผู้ป่วยที่มีดัชนีมวลกาย
ค่ะ
40 ขึ้นไป
ค่ะ
และมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวาน ความดันเกาต์หรือโรคข้อเสื่อม ผลจากการผ่าตัดนอกจากลดน้ำหนักแล้ว จะทำให้โรคต่างๆหายไปด้วย อย่างสถิติที่ทางเราได้ทำมา
ค่ะ
โรคเบาหวานลดลงในผู้ป่วยถึง 90% ครับ
โอ้หลังจากลดขนาดไปแล้ว อีกเมื่อไหร่ น้ำหนักจะกลับขึ้นมามีโอกาสไหม
หลังจากลดน้ำหนักได้แล้วประมาณสัก
ค่ะ
1 ปี น้ำหนักจะอยู่คงที่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมออย่างสูงค่ะ
สวัสดีครับ
Happy Life กับคุณหรีด